ทูตรัสเซียประจำ ยู เอ็น เผยต่อที่ประชุมสมัชชาว่ารัสเซียพร้อมสำหรับความร่วมมือระหว่างประเทศ เกี่ยวกับวัคซีนโควิด สิบเก้า สำหรับทุกคน พร้อมทั้งโต้ข้อครหาจากทางตะวันตก และยังมีการเปิดตัววัคซีนตัวอื่นๆของรัสเซียที่กำลังจะตามมาอีกหลายตัว วอนเห็นแก่มนุษยธรรมอย่าโยงการเมืองมาเกี่ยวกับวัคซีนวาซิลี เบเนนเซีย เอกอัครราชทูตรัสเซียประจำ ยู เอ็น เผยต่อที่ประชุมสหประชาชาติว่า หลังจากขึ้นทะเบียนวัคซีนโควิด สิบเก้า ตัวแรกของโลกจากรัสเซีย รัสเซียเองก็พร้อมที่จะร่วมมือกับทุกคนที่สนใจในการพัฒนาและก็ผลิตวัคซีนการรักษาโคโรนาไวรัส โดยเขากล่าวว่าเราพร้อมสำหรับความร่วมมือระหว่างประเทศกับพันธมิตรที่สนใจทั้งหมดในการพัฒนาและก็ผลิตวัคซีน รวมทั้งการรักษาเพื่อให้แน่ใจว่าการตอบสนองทั่วโลกต่อการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า แล้วก็จะเป็นชัยชนะร่วมกันในการหยุดการแพร่ระบาดของโรคได้ โดยที่เอกอัครราชทูตได้กล่าวกับคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติเมื่อวานนี้เมื่อวันอังคารที่ผ่านมารัสเซียได้ลงทะเบียนวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ตัวแรกของโลก โดยใช้ชื่อว่าสปุตนิกวี หลังผ่านข้อกำหนดการทดสอบทั้งหมด วัคซีนจะยังคงต้องได้รับการทดสอบกับอาสาสมัครหลายพันคนในรัสเซียและต่างประเทศ ท่านทูตกล่าวว่าการทดลองทางคลินิกได้แสดงให้เห็นว่าปลอดภัยและก็มีประสิทธิภาพสูง และก็ตั้งข้อสังเกตว่าวัคซีนมีแนวโน้มที่จะมีตัวอื่นๆตามมา ซึ่งตอนนี้กำลังเร่งพัฒนาในรัสเซียอีกหลายตัว หลังจากรัสเซียได้เปิดตัววัคซีนโควิด สิบเก้า รายแรกของโลกได้สำเร็จ ทางรัฐบาลฝั่งตะวันตกบางประเทศ ได้ดูหมิ่นความสำเร็จของรัสเซีย โดยเรียกร้องขอดูหลักฐานเกี่ยวกับความปลอดภัยของวัคซีน ประเด็นไม่ได้อยู่ที่วัคซีน ได้รับการฉีดเป็นอันดับแรก แต่ประเด็นก็คือการมีวัคซีนที่ปลอดภัย และมีประสิทธิภาพสำหรับคนอเมริกันและคนทั่วโลกซึ่งคำกล่าวนี้เป็นคำกล่าวของอเล็กซ์ อาซา ซึ่งเป็นรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุข และบริการมนุษย์ของสหรัฐ ที่ได้กล่าวเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาค่ะ เจ้าหน้าที่รัสเซียไม่ยอมให้มีการวิพากษ์วิจารณ์ดังกล่าวนะคะ โดยทางด้านของรัฐมนตรีว่าการสาธารณสุขเรียกมันว่าเป็นการวิจารณ์ที่ไร้เหตุผลโดยสิ้นเชิงนะคะ และก็กล่าวโทษว่าการแข่งขัน และก็การเสียเปรียบในการแข่งขันจากผลิตภัณฑ์ของรัสเซียที่ทำสำเร็จในการผลิตวัคซีนโควิด สิบเก้า ได้เป็นรายแรกของโลก แล้วนอกจากนี้ทางด้านของนายคิริล ดามิทรีนะคะ ซึ่งเป็นหัวหน้ากองทุนการลงทุนโดยตรงของรัสเซียที่ให้ทุนสนับสนุนในการวิจัยวัคซีน จนประสบความสำเร็จในที่สุดนะคะ เขาได้กล่าวว่าอย่าโยงวัคซีนเข้าไปเกี่ยวกับการเมืองทั้งในประเทศและก็ระหว่างประเทศ ขอให้คิดถึงความปลอดภัยและก็ชีวิตของผู้คนทั่วโลกที่กำลังตกเป็นเหยื่อของโควิดเป็นหลักนะคะ อย่าเพิ่งมองเรื่องผลประโยชน์ของวัคซีน กำไรจากวัคซีนหรือแม้กระทั่งว่าผลประโยชน์ทางการเมือง ในระหว่างประเทศขอให้มองที่ผู้คนที่กำลังเดือดร้อนที่กำลังเจ็บป่วยเป็นหลักที่ผ่านมาค่ะ แล้วก็มีรายงานนะคะ เมื่อวันพุธที่ผ่านมาค่ะ สหรัฐได้มีผู้ป่วยโควิด สิบเก้า กว่า ห้าจุดสาม ล้านรายแล้วนะคะ แล้วก็เสียชีวิต หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน รายค่ะ ขณะที่รัสเซียมีผู้เสียชีวิต หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยหกสิบ ราย แล้วก็ติดเชื้อทั้งหมด เก้าแสนสองพันเจ็ดร้อย รายค่ะ เป็นข้อมูลจากสำนักข่าว อาร์ ที นะคะ ที่เช้านี้นำมาฝากกันค่ะ